สวัสดี มี mod ใหม่มาอีกแล้ว ใช่ นี่ mod ใหม่ <laughs> เอา mod Siren Head ไปด้วย นี่ mod Siren Head เอา mod Siren Head ลงไปด้วย <laughs> mod Siren Head ลงไปด้วย เข้าเลย โอเค เออ เออ อ่า วันนี้ก็มาลงคลิป ใช่ มาลงคลิป เพราะว่าไม่มีอะไรทำ ใช่ มีมอดใหม่มาอีกแล้ว แต่ว่า นี่ นี่มีท่าเต้นมากมาย มีท่าเต้นมากมายเลย ให้เลือกใช้ มีท่าเต้นมากมายให้เลือกใช้ นี่ท่าแรก เดี๋ยวโชว์ให้ดู เดี๋ยวโชว์ให้ดู เหรอ โอเค นี่ทลังแบบ ตื้อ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  ตื้อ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  เฮ้ นี่ท่านี้ด้วย ตื้อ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  ท่านี้ ตื้อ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  โอ้ยแอคท่าด้วย ตื้อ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  นี่ ผมบอกเลยท่านี้เท่มาก ตื้อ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  มีท่าปักธง ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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  นี่ตื้อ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 อืมท่านี้ตื้อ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 แฮ่ผมคิดอะไรออกแล้ว ผมว่าผมไปเต้นเยาะเย้ยไอ้ตูนแคทดีกว่า รอบนั้น รอบนั้นก็โดนไปแล้วไม่ใช่เหรอ จะมาเอาอีกทำไมเนี่ย ใช่ แต่ผมจะเอาอีก What? ทำอะไรผมเนี่ย ไม่ทำอะไรผมเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนแน่ เดี๋ยวโดนแน่การ์ตูนแคท เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเยาะเย้ยแน่ ตื้อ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 นี่เป็นไงการ์ตูนแคทยืนตรงนั้นน่ะตื้อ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 เฮ้ยนี่เป็นไงเปลี่ยนมุมกล้องแป๊บหนึ่งการ์ตูนแคทยืนตรงนั้นตื้อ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 เฮ้ยมัดท่าเต้น Free Fire การ์ตูนแคทไม่มีอะไรกินนะสิเว้ยเสียงก็ดังดังเออดูซิข้างล่างมีอะไรไหมนี่ก็มีท่าเต้นใช่มอดทุกมอดมันจะอยู่ข้างล่างแต่ไม่แต่ถ้าเป็นแต่เป็นมอดแต่ถ้าเป็นมอดไซเรนเฮดกับมอดไททันนั้นก็อยู่ในหมวดไข่ใช่อยู่ในหมวดไข่ เดี๋ยวไปจบคลิปด้วย เดี๋ยวไปจบคลิปกับ เอ่อ พี่ทูนแคท ส่วนแคทครับ